One, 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 two.
เป็นนั่นเนี่ยกับบินออกเป็นขาอาหารเนี่ย เอออ่าโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมได้เนาะ อ่าเออ โอเคเดี๋ยวเขียนรูปมาก่อน เจอรายละเอียดที่ไป
นี่กำลังนอนเอกท่านเอก บนยอดดอยอยู่นะครับ
ได้อย่าวิ่ง
บรรยายหน่อยที่ด้าเป็นไงที่นี่สวยไหม
สวยมากค่ะ
เดี๋ยวเหอะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าห้าสามครับมาวันที่สองแล้วครับ เห็นกลุ่มเมฆหมอกไหมครับกำลังเคลื่อนตัว เข้ามา หาเรา เดี๋ยวสักพักคงเคลื่อนมาถึงระยะ ประชิดที่ใกล้นี้แล้วครับ หลังจากนั่งรอได้สักระยะตอนนี้ก็
มาแล้วนู่นนู่นนู่นมาทางนู้น
ไอเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ไอหมอกเริ่มขึ้นมาปะทะตัวเราแล้วครับ
มาแล้วเย็นแล้วเห็นไหมเย็นแล้วเนี่ยถ้าเย็นเนี่ยมาถึงเราแล้วแต่เรายังมองไม่เห็นลูกเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็เย็นแล้ว